สวัสดีสบายดี
เออ
เอฟ ซี ทุกคนนะจ้ามื้อนี้แม่น้อยี
เออสบายด มาห่วมตำบักหุ่ง <laughs>
ป้าแก้ว เพิ่นมาร่วมนำพี่น้องมาร่วมพาข้าวนำเพิ่นเอาอันหมากหุ่งสุกมาให้วางใดเนี่ยพอดีมาพ้อกับเฮาเผาปลา
เออ มันแซ่บเด้ เออ
ตำบักหุ่งเหลืองพี่น้อง
เออแซ่บแซ่บแท้ๆนี่นะอ่ะเบิ่งซิมก่อนเด้อมันแซ่บ
ผักเต็มประถาดเลย ชิมโลดเอ้ยเอาโลด
อืม
มาพี่น้องมาไปกินนำกันจ้า
อืม
คักเนาะแซ่บ เรียบร้อยมาพี่น้อง
สบายดีจ้าป่าลุง
แซ่บเยี่ยมเนาะ
นะ
เออเป็นจังซั่นล่ะ โอ้ยโอ้ย ไอ้แก้ว
เออจัดจานนี่โอ
จานในร้ถ
ผักผักมาหัวมัก แซ่บแนวหมักแนวหมัก
เออ เอา
อืม
จานไปละ
อาหารลาว
เอาคือบุแกะนี่ แกะลงไอ้แก้วเลย เออ เขาแกะบ่เป็นดอก
สิ่งพิษ
เออมันอันนั้นเลย มันปลาตู้เย็น
มาจ้าพี่น้องทุกคน
ตำบักหุ่งปิ้งปลา
มากินน้ำกันเด้อตำหุ่งปิ้งปลาสุด
อ่า
ยอด
สุดยอดเลย ซีมือื
อ มโต
ซีมือหน่อยจังสิ
ปลาเขาเขาแช่เย็นเขาอยากมันบ่สุกมันต้อง ค้างดนแน่อาบวง เอาไหมอืม อืมสุดยอดเนาะ
อืม
ตำหุ่งเลย
นี่ลอง
อ๋อเนาะ
เออแซ่บแซ่บ อืม
แล้วตำหุ่งแซ่บแบบ
อืมแซ่บ
บ่เผ็ดบ่เค็ม มันหวานมันหุ่งเนาะ
อืม
ทำใส่น้ำตาลหลาย มันก็หวานแล้วเนาะเลย ตักรสเหมือนกัน อืม ลูกรักอืม มันจะง่าย อืมอืมจ้ะ หลายคนกินห่อรสเอาแก้ว
แซ่บห่อแล้วแซ่บแซ่บ
ห่อรส ห่อเข้ากันแซ่บ กินข้าวบ่ายๆพี่น้องกัน
พี่น้องเอ้ยอาหาร
เนาะ
อาหารหลักเลย ตำหุ่งแกงหน่อไม้
เอออันนั้นว่าเราก็อยากแกงเลยเนาะหน่อไม้
อืม
น้ำไม่มาเด้อยัง
ให้มาไอ้นัดบ่ พอดีนางนัดมากินนี่ก่อนนะลูก
หายอยู่ฉัน
มันมาอะไร มามา
พอดี
มาเร็วมาเร็วมาเข้าห้องแล้วแม่ นั่งข้างปลาแก้วแล้ว
มาจากโรงเรียนมาเด้อ หมอเจ็บ อืม หมอจะไปเป็นงานหมอแหละ
นะเสื้อตกเลยลูก
สิไปเปลี่ยนยางอันเลยนี่
ทำได้ก่อน
ฮะ
ไปเลยแหละ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
เอาบุกินก่อนวะนี่แซ่บแซ่บปิ้งปลามากินปิ้งปลามา สัญญาณโมเมนต์ปากก่อน อืม ก็ไม่ได้กินน้ำเลยพี่น้องของเรา
อืม ทำเลยเขากินเขา
อืมแล้วเรียกวนกันเลย
ก็ขนมกินเปียก
เออกินขนมกินกระเปียก
อืม เผลอๆเขาก็กินในโรงเรียนเขาก็กินแบบนี้
นี่เอากระลองทองดูแก
ในห้องมันนะ นี่เลยเห็นพวกป้า อืม
เขาคนอยู่ว่าอะไรกินข้าวหน่อย เนาะใจเนาะ
อืม
อืมไม่ไรก็
แม่ อืม
หลายคนทำได้เขากินคนเดียวอยู่ อยู่กับไผอยู่หน้า
บ่เราก็บอกกินน้ำ
สองเฮาอ่า ก็บ่มีหมู่กิน
น้องหลาก็ชวนร้านลูกเรือก็เข้าไปบ้าง
มื้อหน้าคันอยากมาชวนเด้อ
อืม อืม ซื้อมาหงมาพ่อ
ซื้อหมูมาพร้อมได้บ่มีได้เนี่ย เออเอ้ยเฮากินหมูมาพร้อมมาบอก อืม โอ้เดี๋ยวสิมันเข้ากันแท้เนาะ
อืม
เพิ่นเขาบ่เปิดเพลงเนาะ เขาก็มักพัดคือเฮาเนาะ
มักได้ กินครับ
พักกินกระยาเฮากินเบิดเฮา
อืมกินเมื่อ เมื่ออะไรต้มอันใบชีดา
อืม
แขนมึงเห็ดได้ปะ
ยาบ่ได้ยินดอก
มึงเห็ดตลอดไปโลดหนึ่งต้มน้ำสะอาดสองกินน้ำอุ่น
มัน อืม เออแม่นได้เฮาสุขภาพเฮาได้
อืม กินใบนั่นแหละตลอดเลย
เข้าเนาะเจ้าเนาะ
บ่พวกป่าที่ข้างเกิดมะเร็ง
บ่
อืม
น้ำตาลอะไร
พวกป่านี่พวกเขาเองนี่นะ
อืม
มันมีน้ำตาลมันข้างเกิดมะเร็ง
เนาะ
พวกพ่อ
เออแม่นๆ
บ่เกิดมะเร็งมดลูกไปเกิดมะเร็งอื่น
ก็พยายามเนี้ย
อืม
คือว่า
พออยู่ลำลูก หาปีสิบปีก็เอา
อืม เริ่มจากแล้วนะ อืม มันบอกเป็นไง สาธุเฮากับสุขภาพเฮา
อืม
ขอสุขภาพดีไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ขอหยังหลายบางคนเนี่ย
สุขภาพ ผู้แก่ตัว
เงินหรือคำน่ะมันเป็นเป็นของที่ว่านอกกายอยู่แล้วเนาะ
นอกกายเขาหาพอได้
ขาดบ่ได้กัน หากินไปวันๆนะเนาะ วิทย์นี่วิทย์สิโมรยาเนาะเจ้าเนาะ
แม่นล่ะ
บ่เป็นนี่โมรยา
บ่
หากินไปนี่แหละ พอแต่ว่าสุขภาพเฮาแข็งแรงเฮากับ
ไปได้
มีแรงหาเงินเนาะไอ้แก้ว
ไปได้
อืม
คนผู้ภาพบอกแค่เงินน้อยหนึ่งก็กินเงิน
อืม
กินแต่เงิน
กินเงินหมดอืม นางมันจะไปที่คุณป้าก็ลูก
กินข้าวกันลูก
ก็คือไปเปลี่ยนยาก่อน
อืม
มันอยู่ตรงไหน สบายดีคุณป้ากร
สวัสดีจ้า
อืมอืมอืม
เอาชื่อถามหาเป็นไง
อืม
อยากให้เราเปลี่ยนยามา
น้องนัดเขากล้อง บ่อยๆด้วยว่ะ
ถูกป้ายเนี่ยเด้อนั่นหนึ่ง
ยากนะ อืมอืมอืมส่งไปแล้วเนี่ย
เออไปว่าพื้นนั่นบ่กินพื้นนี่กินพื้นกินพื้นนี่
เออ อืม คือหน้าเนาะ
เออกินพื้นน่ะ
ประหยัดนะมัน
อืม
ไปเดิน เอาอะไรเงินนะ
นะ
เอาสามแสนบ่
เราใจหา
เออเอาช่องถึงอ่ะ เปลี่ยนยางแก้วเอ้ย ยางในแก้วได้
อืม
เอายางพันไง ยาง
แล้วเรือนเขาเอาสองแสนห้าสองห้า
สามแสนกับเมีย สองแสนห้าสามแสน
พวกสอง พวกแสงเอาน้องอ่ะมันสามปีอ่ะ
อืม
ปีเลยสามปี
อืม พี่บอก
ปี มันกำหนดเขาก็มีการกำหนด
เนี่ยเนี่ยเขาหนึ่งพี่ต้อง
สามปีเหรอสามปี หรือห้าปี
เขาเห็ดนะพี่บอกมัน ไปเห็ดแล้วก็
กระปูอันนั้นแหละ
ตั้งหลาเจ้าเลยนะ
บทกำหนดแล้วเขาก็ พวกบริบัติให้
อืม เอาน้ำมานะ
แล้วเขาเอาเจ้าสามปีห้าปีบทกำหนดแล้วเขาบริบัติตลอดไป
อืม อืม อืม
เขาเงินน้อง ไป
เห็นมันสองคนบอก เขาแล้วเขายังหาเงินเอง น้องนัดกับนี้แล้ว
อืม อืม
เราก็ทำนี่แหละยาเรา
โอ้ยน่าจะไม่ได้เอาแหละ
ยังเป็นนักเรียนอยู่
ปูบ่ได้จะดีก็แล้วก็ยังคอแม่คือเก่า
อืม พ่อแม่คือเก่าเนาะไอ้แก้ว
อืมนี่มาหาแหละ
คือจักแนวสิวาดอกลูกเนาะ
เออ
เอามาเลี้ยงลูกเขาสิเลี้ยง ใครอ่ะ
อืมคือแม่ใช่ไหมแหละ
อืม
อืม
นี่มากองจำนะ เดี๋ยวเอาปลาแดกลงไปเนาะ แล้วแล้วพวกเจ้าขี่ขึ้นมาเอาอันนั้นเด้อ เอาขี้ง้อยน้ำขี้แก้วเด้อ งอนปลาแก้ว
จะคือแม่ก็เอา ใจงัวก็เอา
งามบอก กินใจกระเทินเนาะ เมื่อวานนี่ก็คกบักใหญ่ประจำเลยเพื่อนดอง ไปหน่อไม้อีก
มันมัมกันอีกเด้
อืม มันหลายคนนะแก้วเอ้ย รสแซ่บเนาะเมาเมาอีกมันเนาะ
<laughs> พวกเมามันบ่ตีหยังเลยนะ สิสอนให้ทางแต่ข้าวกี่
มีอะไรอันนะอ่าท้อง เอาอันน่ะไปไปอันเราเรือไปเอาไปเงียบๆแก้วเต็มเต็มโถแก้วเลยไปเอาสองจอกไปกินกับเรา
เออ
สมุนไพร
อืม
เอาไว้ลูก
สองแสนค่ะ
ฮะ ก็บอกเอาสามแสนเลยก็ได้เอาไปหาสิบเอาใบน้อยไว้แม่ทอน คุณนักเรียนนะปะ
เอาสี่แสนเลยบอก
เอาเอาสามแสนเอา เนาะ
ถูกเลยเด้สามแสนหา
อืมเขาได้ค่ะ
ลบอีกหาสิบ
อืม
ไปไปแล้ว เอาสอนระยะเนาะอืมสอนเนาะ
เออ
อืม เนาะ เอามาไปรถมันยังหรอกอ๋อ เอาแค่คุณ เจ๊ขาว คืน
เจ๊ขาวแล้วบ่ใส่ยาเลย
อืม
ปรุงคือกันบ่
อืม อ๋อธรรมดาเรากัน
ปรุงยัง
ธรรมดาเหรอผมเคยกินอะไรได้ คนเด็กผมเคยนะผมกับเฮา
อืม
ง่วงแน่นอนว่าเมื่ออะไรเป็นง่วงมาจกนี่คือขึ้นนอนเลยว่าพอดีจังว่าเมื่อกับอีนนท์
ไม่น้อยซาบดงก็รั่วบอก
บ่
มันเป็นเหลือ
แม่นรถโลกเย็นมาเลยลูก
นายแก้วกันเลยกันแพงที่สุดได้แบบ
อืม มาทำอะไรมาโมง
อืมบ่แพงมันยังบ่ทำ
อยากมาอยากมา
อืมอืม นายแก้วแก้ว
เราบอกไปนะ เรา
จับเครื่องนะ ดอกแบบนี้
แก้วมัน
จำกันเนาะ
อืมครับมัน
เอาบ่ได้ดอกเนาะ
อืม หอมพี่น้องนะ
โอ้ยมีแห้งดีเลย
อักบอก ลืมมาแก้วบางใดเนี่ย <laughs> เออกินท้องกินรถเลยไปข้างล่างเอาไว้นัดได้
อืม
นี่ลงน้อง
กินเทิงนี่ทางลมเลยแล้ว
เราก็บ่หมดดอก
แต่ว่ากินบ่ปี
เอารถมากมั่งบุกมันจะแก่เนาะทอง เอาไปให้พอเขียวขวดนะขวดเรากินเนี่ยเด้อ เอาสอนได้
อ๋ออยู่ลุ่มบ่ได้ใส่บ่ บ่ได้ปลูกบ่อยู่ลุ่ม
บอกกำลังจะปลูก
กำลังจะปลูก
ยังไม่เป็น
เฮาสอนได้เฮาสอนให้เพิ่นเฮ็ดของกินให้พ่อเรากิน
อืม
มีบ่สวยกับพ่อเฮาแต่ว่า
เออ
อย่าไปรังเกียจเราเราสิเครียดอยู่เบิดเนาะ
บ่แม่นลัง เจ้าเกิดมาก็เจ้าก็บุญเจ้าสำนั่นแหละจะได้พอสำนั่นเจ้าต้องเลี้ยงพอ
เออได้ยินบ่ โดยสิใหญ่เอารถกิน
เจ้าต้องเลี้ยงพอ พอหมู่จบเจือพอหมู่
เออมือหยิบเอา นี่ก็พอหมู่พอเลย
จบเจือมก็พอหมู่
มันบุญเขา
บุญเขา
เนาะ
ถ้าเรางานซ้ำนี่อืม
เอากับบุญเฮาสำนี้ ภูมิใจดิ บ่ต้องน้อยใจตัวเองดอกเนาะ
บ่ต้องบ่
บ่น้อยใจ
คือเฮาคือมื้อนี่แหละ เรา การอยู่ของชีวิตของเฮา
อืมพอใจเนาะเออภูมิใจเฮาบ่รวยก็อย่าเนาะอ้อยแก้ว
เฮาก็ภูมิใจ แล้วก็คือหมู่ก็บ่คือแล้วมันน่ะ
เออ เออก็ซ้ำเฮานี่แหละเฮาสุขภาพเฮาก็ซ้ำนี่แหละ
อืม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  อืม
แล้วก็ย่าแล้วเนาะอ้อยแก้วเนาะ
พอแล้ว อยากพอแล้วนะบ่ได้อยากเว้าไปทางอื่นเลยนะ
เออ
เฮาส่ำนี้สิบ่ร่ำบ่รวยแพงดอก
คือกันได้ เฮาก็คันวิทย์อันนี้แหละก็พอแล้วนะ
อืม อืม
บ่รวยก็อย่า
บ่รู้ยา ใส่มือ
นั่น เนาะอือ ร่ำรวยก็อย่า
นั่งล่ะกับน้องมีหน่อยว่าว่าอย่าไปเหตุการณ์น่ะ
น้อย
บ่มีเงินหักคนแพง
ห้าล้านสี่ล้านห้าล้านเป็นไปได้
สอง
ลาเลยโลดลาเลย
ลาไปกันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งปักช่องแม่น้อยแฟมมีลี้จ้า
ลาเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย